นี่เลยเดี๋ยวเราจะไป นิดนึงนิดนึงไปเย่เย่หน่อยไปเย่หน่อย แย่ใช่ประมาณนั้นถ้าจิงโจ้ก็เป็นอย่างนี้ จิงโจ้เป็นอย่างนี้กระโดดโดดอย่างนี้ง่ายๆพร้อมยังเหมือนโดดเชือก คิดว่าโดดเชือกเลยง่ายๆเอาโดดสองเท้าก่อนไปอึ๊บ ไปตริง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 ดีมากตริงตริงตริงไปสลับขาดิอึ๊บไป ตริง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  ก็ได้นี่ ได้แล้วกันดีตริงตริงตริงไม่ใช่อย่างนั้นนี่ดูหมุนหมุนนี่ตริงตริง
โอ้ย
ดี
เขามีความสามารถ
น้องเมย์ไม่ต้องแรงลูกน้องเมย์เบาเอาสมัครคืนเอาคืน ไม่ต้องอายอย่าขำไม่ต้องทำดีมากทำไปไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไอ้เบิร์ดมันเก่งว่ะ เบาลูก เดี๋ยวใส่ยกทรงนะลูกหนูอะ ไม่ไหวแล้วโอเค เราเดี๋ยวรองเท้าเวลาเราสลับเท้าอ่ะ ค่อยๆแตะก่อนสัมผัสก่อนให้เรารู้ก่อนรับรู้ เปลี่ยนข้าง เราสลับข้างให้ซ้ายขวาแล้วก็สลับข้างซ้ายขวา พอสลับข้างเราต้องการให้ร่างกายมันรับรู้ก็ช่วยตีขึ้นสลับ พอสลับข้างเราต้องการให้ ร่างกายมันรับรู้ ก็ช่วย ตีขึ้นสลับ พอสลับข้างเราต้องการให้ร่างกายมันรับรู้ก็ช่วยตีขึ้นสลับ เราขึ้นหน้าเราก็เริ่มไปละ ได้ คุณพ่อถูกแล้วแหละคุณพ่อจะไปเร่งมันแล้วอย่าไปแทกมัน นั่นแหละแค่นี้โอเคดีมากตริงตริงเมเป็นท่าเม ขึ้นที่มาค่อยไป ค่อยไปดีสวยแน่ๆทักที พร้อมเลย โดดตึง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 ดีมากไปเอ๊บเล็งตึงตึงแค่นั้นพอหมูแค่นั้นพอ โอเคตึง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 ไม่ต้องขา ดีตึง อ้าวใช้ก็ดีอ่ะ
อ้าวมิ้นไปไหนมิ้นเข้าที่
ดีขึ้นที่มา โอเค ค่อยมาหมูน่ะสวยนะนั่นแหละค่อยมานั่นแหละดี ดีดีดีไปเรื่อยดีดี
ไปไป
ดี ดีดีไป